สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมนั้นได้ไปบังเอิญนะครับเจอกับเด็กคนคนหนึ่งนะครับในไลฟ์สดนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเด็กที่ผมเจอเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทุกคนหากใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกผมขอแนะนำ CGO TH บริการเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout Valorant ROV Free Fire หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย Arena Breakout ก็ราคาย่อมเยาอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลิงก์อยู่ใน description เฮ้ยหาห้องเลยจะ
เดือดแน่วันเนี้ย
เราไปล่าบอส
ไปล่าบอสกัน
เกิดแน่เจอบอสอะ
เออเจอ
บอส
เฮ้ยใครอ่ะ
เดือดแน่เจอบอสอ่ะ
เกิดลูกตาด้วย
ใครอ่ะใครอ่ะ
อ้าว เดอร์วินนี่หว่า
อีกคนใคร
บอสมันเกิดลูกตาด้วย
เดี๋ยวผมจะฆ่าเดอร์วินอีกที
T03มาดิเดี๋ยวเจอ T03ผมแน่ แบบ นี้ครบอะแบบใส่ครบอย่างนี้ก็พอ ไปที่ไหนดีไปเด้อนี่ขอ
เฮ้ยเราเพื่อนเราไปรอตรงที่บอสเกิดอะเวลาบอสเกิดแล้วเราก็ยิงแม่งเลยเราต้องไปรอ
เฮ้ยน้องใจเย็นอย่าพูดคำหยาบครับ
เออ เฮ้ยเจอคน
แป๊บนึงเปิดเซฟอยู่
คนถือพั่ว
เฮ้ยเพื่อนเราเจอคน
นาย
<laughs> แป๊บนึงสิขึ้นมาก่อน
อยู่นี่
ไหนอะ
ขึ้นมาตั้งรับก่อน
ดู
อย่าพึ่งสิ เอา บวกแล้ว
เอออีสัตว์
ตาย
เออสวยครับ
อีสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยใครจะมาดัก stream อะครับเฮ้ย
มึงมาดิเจอ T03ไปไอ้หนุ่ม พี่แม่อยู่ไหนพี่แม่อยู่ชั้น
ชั้น 3ครับผม
บน
มาดักเฮ้ย stream อะมาดักเลยไม่กลัวอยู่ละ
ไอ้สัตว์ชิบหายแล้วกูลืมเอากระสุนต่ำรองมาที951กู ไม่ใช่กูเรียกปืนนี้ผิดแล้วเป็น T03โอ้โห ประเด็นคือ T03 มันไม่ใช่90นัดอะ ถ้าผมมีประมาณสัก
แป๊บนึงนะ พัดลมเอาไม่อยู่แล้ว
ไม่ก็ 180นัดอะผมรู้ไม่หนักอย่างนี้ เอาไงดี เดี๋ยวขอเก็บศพบอทใช้ปืน
เฮ้ยเพื่อน มันมีคนจะออกมันมีคนจะออก
ไม่ไหวละเครื่องร้อนจัด
เออจริงๆเราเห็นอยู่ขอรอขอค้นกระสุนบอทกันจะเอาที่แข่งใส่ไปเล่น คนดังเรายังรอดอยู่
คนไปไหนแล้ว
เฮ้ยเพื่อนไม่มีคน มันไม่มีคนเพื่อน
มันก็กด
โอเคเพื่อน
จะออกหรอก
ตามมาเพื่อน
เราไปล่าเดอร์วินกัน
ทำไมไม่ไปล่าเดอร์วินอ่ะ
ตาย กระสุน เหลือจะไม่พออ่ะ
เฮ้ยเจอคนเพื่อนเจอคน
เฮ้ย เฮ้ยเสียงคือ AK 74 AK 74เก็บเสียงแถวนี่ที่นี่ก่อสร้าง
อยู่หน้าเราเพื่อนอยู่หน้าเราอยู่หน้าเรา
โอ้ย
รอด้วยรอด้วย ตัวหนึ่งมาครบหนึ่ง เอาเจอคนใส่เซ็ตนะ
ตายหนึ่งเพื่อนตายหนึ่ง
รอหน่อยรอหน่อยมันอยู่กับที่อ่ะ เริ่มมึนแล้วมึนเริ่มมึนกันแล้ว
หายไปแล้วอ่ะ
มันอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง เบอร์3ยังอยู่ใช่ปะโอ้โหไม่ซัก
เพราะว่าเสียงมันอยู่ด้านล่างเพื่อนเสียงมันอยู่ด้านล่าง
เคเพื่อนเค
มันอยู่ด้านล่างรอก่อนรอก่อน สวยสวย ตาย
เฮ้
ตายหนึ่งเพื่อนตายหนึ่ง
ปั๊บปั๊บ
เดี๋ยว ช่วยเช็คเดี๋ยวช่วยเช็คสมฮะช่วยเช็ค มีอีกเสียงหนึ่งมาด้านมาหน้าผม
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
ตายมีอีกตัวนี้มีอีกตัวนึงตายตายตาย
เหลือไหมเหลือไหม
เค นั้นเพื่อนเอาตัวนี้นะเราเอาตัวนู้นตัวนู้นเราก็ช่วยเพื่อนยิง
โอเคได้ ครับเป็นหมดแม็กเลยที่03
เราช่วยเพื่อนยิงอ่ะ เราก็ซัดหมดแม็กกับเพื่อน
คนไทย คนไทย
เคลียร์ไหมเพื่อนเดี๋ยวเราเก็บของก่อน
ขอโทษนะคนไทยพิซซ่าด้วยกัน
เดี๋ยวเราขอเก็บของก่อนนะ
กระเป๋าดีกว่าด้วยไอเจ็ด
โอ้ยเหมือนพูดอยู่คนเดียวเลย
เห็นของแล้วอยากร้องไห้ไม่คุ้มกับปืนเลย แต่ดีนะปืนนี้ไม่ได้แต่งมาก
มันเปิดใหม่ปะวะ โอ้ยอันนี้ก็ง่อม
หนึ่งน่าจะตกอันตรายอยู่อะ ผมไปช่วยนะ
โทษทีโทษทีลืมเปิดไมค์พูดกูอยู่คนเดียวเป็นชั่วโมงเลยเมื่อกี้นี้
โอ้โหเห็นไหมอย่า ไม่เป็นไรครับ
เออเมื่อกี้พูดอยู่คนเดียวเป็นชั่วโมง
ไป ช่วยพี่เขาไปช่วยพี่เขา
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว เคลียร์แล้วตัวนี้เคลียร์แล้ว
ไปช่วยพี่เขาเร็ว
เคลียร์แล้วครับผม
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่
เฮ้ยบอสเกิดบอสเกิดระวังรอด้วยรอ
บอสเกิดบอสเกิด
เฮ้ยบอสเกิดแล้ว
ด้วย
บอสเกิด
แป๊บ
ไปซัด
แล้วไป
นึงขอเคลียร์ของก่อน
กับบอสเลย
เราขอเคลียร์ของก่อน
เดี๋ยวได้เลยครับ
โอเคพี่เดี๋ยวผมไปช่วยเคลียร์
โอ้ยโอ้ยภาพคุณเริ่มแหลกแล้ว
เดี๋ยวผมไปช่วยเคลียร์
นามาเคลียร์หน่อยมาเคลียร์เลย
ไปเลยขึ้นใจมาช่วยเคลียร์ด้วยครับฟู่ขึ้นเร็วโอ้โอ้โอ้
ครั้ง ผมอย่าน้อยพอดีผมช่วยเคลียร์
ได้เลยมาเอานี่
มาหน่อยช่วยเคลียร์ด้วย
<laughs> ของมันไม่ค่อยมีอะไรนี่
โอ้โห คออยู่กบเดียวกับกองคนหนึ่ง เดี๋ยวเดวิดมาเจอพวกเราเล่นแน่
ใจเย็น <laughs> โอ้ โหแล้วเก็บไวจัด
เดี๋ยว เก็บไปไวเกิน โอ้โดบไปทั้งกระเป๋า
ไปเพื่อน
รับทราบครับเพื่อน
ไปพี่เบอร์หนึ่งไป
เก่งมากเลยเดวิดเดี๋ยวผมจับขย้ำขี้เป็นหมานี่ แกฆ่าฉันไปหลายรอบแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาคืนแน่เดวิน
ใช่มึงฆ่าเราไปหลายรอบแล้ว
โอ้ยบ้าไม่เจอคนนี้กูเกือบตาย
ใครวะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บหนักโอ้ย
ตรงไหนวะ
ระวัง มันอยู่หลังมันอยู่หลัง
เฮ้ย บอสพี่
ตายตายตาย
บอสผมเจอบอสแล้วพี่ผมเจอบอส ผมเจอบอสพี่ผมเจอบอส
เคบอส
ผมเจอบอส
โอเคครับโอเคครับ
รอด้วยรอด้วย ถ้าฆ่าบอสเดี๋ยวซ้ำศพบอสอะ โอ้โหมันตีบ้าแบบได้เก่งมากอ้าวเจอพวกมันครับ
เฮ้ยผมยิงเดอร์วินผมยิงเดอร์วิน ผมยิงเดอร์วินครับ
ซ้ำศพซ้ำศพมัน ซ้ำศพมัน
ผมยิงเดอร์วินนะครับ
สวยสวย
นั้นผมขอปืนนี้ด้วยกัน
ได้เลย ขอให้อย่าเอาเด้อขอเด้อ
ผมขอกล้องด้วยดิ
ไม่เป็นไรครับผมไม่เอาหรอกผมเอาแค่ลูกน้องบอสแบบ
ผมอยาก
ระดับน้องก็ได้
เฮ้ยผมยิงลูกน้องบอสตัวหนึ่งอ่ะผมยิงลูกน้องบอสตัวหนึ่ง
ตัดใจว่ะด้วยค่ะ
แป๊บนึงเด้อ
เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ให้กลายเป็นที่ล้างเลย
อันนี้กดปิดกั้นไหมอ่ะ
เคลียร์ให้หมดอ่ะ เดี๋ยวให้มันเป็นสถานล้างเลย
อันนี้ปิดกั้นไหมครับ
เฮ้ยใครมาโอ้โหลูกน้องบอสโคตรเยอะเลยพี่ เรียบร้อยตายหมดเลย3แม็ก3ตัว1แม็ก3ตัว
ฮัลโหลอันนี้ปิดกั้นไหม
ขอซ่อมขาก่อน ปิดกั้นโอ้โห
ปิดกั้นใช่ไหมครับโอเคครับรู้เรื่อง
ปิดกั้นไม่รู้
ไอ้ด่านธรรมดาพี่
ธรรมดาเหรอ
ด่านธรรมดาด่านธรรมดา
ธรรมดาพอไม่เอาปิดกั้น
โอเคธรรมดา
ได้ครับ ปิดกั้นหน่อย โอ้ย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  โอ้ย ขอโดบยาก่อน จะขาหักขาหักไปข้างนึง จริงจริง โอ้ย โอ้ย ติดบอล ได้ลิกบอสไม่ได้ของม้วนแล้วกัน
โอ้ใครเปิดเซฟไปวะโคตรเร็วเลย
มีด็อกแท็กปะ
ไม่รู้ น่าจะมีคนมาก่อน
เปิดไปโคตรเร็วอ่ะ
เออ น่าจะเปิดแล้ววิ่งหนีเลย
นี่แหละ แมปท่าเรือแมปสงครามโลก บอทบุกอย่างกับสงครามโลกไม่พักไม่เกิดไม่ให้พักสักอย่าง ตบอย่างกับกอง
ตัวนี้มีปืนแต่งเต็ม
ไปออกเพื่อนไปออกไปออกไปออก
เมน
ออกตรงไหนครับ
ไปจะพาไปออก
ตายบอท
ระวังคนระวังคนอยู่ในบ้าน เบอร์สามผมไม่ใช่คนนี้หว่าบอท เบอร์สามตัวนั้นเรายิง
ฮะ
ตัวนี้เรายิง
โอเค
โอ้ยโอ้ยเครื่องสะบักสะบอมไปใหญ่เลย
เราดูเฉยๆ
โอเคครับ เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ขอเดี๋ยวเจอ
เราไม่ได้เก็บ
เอาไปเลยเอาของไปเลยเอาของไปเลย
ในกระเป๋ามันก็ไม่รู้ไม่มีอะไร
เอาของไปเลย
เฮ้ยด้านหลังระวังนะเบอร์หนึ่งด้านหลังหลังหลัง สวย
ไปออกเลยออกตรงกลางเหรอ
ไปเดี๋ยวเราพาไปออก
ไม่กลัวหนูท่อเหรอ
เฮ้ยเพื่อน
ฮะ
ได้เอากล้องจากปืนนี้ไปไหมอ่ะขอกล้องหน่อยเดี๋ยว มีกล้องไหมอ่ะ
ไม่มีเลยอ่ะ อันนี้เราได้จากเดวิน
โอเค
กล่องแบบเนี้ย
ขีดนะปืนนั้นน่ะ
ก็มา
ต้องเอาระเบิดเช็คก่อนต้องเอาระเบิดเช็ค มีไหม ไม่มีเพื่อนตามมา เฮ้ยมีคน
ไอ้ตูดหมานี่ฟันผมแม่งเลย
เพื่อนเกือบโดนดักแล้วอ่ะเมื่อกี้นี้
ขา
เพื่อนไม่เอาของอ่ะ
เอา
ทำไมคนเวียดนามเยอะจังวะ
โอ้โหย
<laughs> เออ
ยาแก้ปวด EX อ่ะ
ขอดี
โอ้โห
ขอหน่อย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 
เอายาแก้ปวดไหมขอยาแก้ปวดไหมเป็น EX
เฮ้ยเดี๋ยวเราเอาลีกด้วยอย่าเอาของในลีกเราไปนะ โอ้เราโคตรเจ็บอ่ะเพื่อน
เก็บไป3 คิว
โดนมันสอย เก็บล่วง มาเราก็จะพร้อมแล้วเพื่อน
ทางลกจัด โอเคเพื่อนแป๊บนึงครับ
มากันเลย เอาของด่านธรรมดามาต่อยอดเป็นด่านปิดกั้นเป็นยังไงล่ะโคตรตึง
เออมันต้องอย่างนั้น
ใช่ เดี๋ยวพวกเราเล่นไปเล่นมา
อย่างเอาอ่ะ
ยาบาตัดจะบอก
เล่นไปเล่นมาเจอเซต5เซต6นี่โอ้โห
เล่นไปเล่นมา
เราเซียนด่านนี้เราเซียนด่านนี้เดี๋ยวเรา
อย่าไปกลัวเซต 5เซต
เล่นอย่างนี้แหละ
พาเล่น
6สู้จนตัวตายอ่ะ
เอาหายไปไหนวะเนี่ย
วันๆเราเล่นก็แบบนี้แหละเอาของด่านธรรมดามาต่อยอด
อ๋อ อ๋อเออดีเลย
โอ้โหของธรรมดามาต่อยอดเซต
ไปครับผมพร้อม
หนูท่ออย่า
yes sir
เรายิงตายหมดอ่ะไป
ไปกลัว
ครับผม
ไปไปไป เพชรใหญ่ก็ไปเลยเดี๋ยวให้พี่คนที่ถือ
ใหญ่บอกว่าอย่าทำฉัน
RPK ยิงให้
ได้เลยเดี๋ยวเรายิงให้เอง
อื ม
เราไม่เคยกลัวอยู่ละ
เดี๋ยวเป็นหน่วยโฟกับสปอร์ต
ไปเว้ย
เราอย่าไปกลัวเรามีปืนเขาก็มีเหมือนกันเอ้ยเขามีเราก็มีเออ
ไปพร้อมแล้ว
เรามีปืนด้วย
ใช่
เราไม่ใช่เราเอามือเปล่ามาเรามีปืนนะเว้ย
<laughs> เด็ก Arena <laughs> เอ้ยของแท้นะครับผมบอกไว้ก่อนเด็ก
เราอย่าไปกลัว
Arena เด็กเด็กคนไหนเล่น Arena นี่คือของแท้นั่นน่ะเออ <laughs> ไปไปไปเข้าไฮเลยทุกคน กินพาราก่อนเด้อ
เอาไปล่าบอสเดวิน
ผมยังไม่เกิดเลย
เอา
ผมยังไม่เกิดเลยรอผมก่อน
เราเกิดแล้ว
<laughs> โอเคโอเค
ได้แล้ว
รอผมก่อน
เดี๋ยวเรามา survey ตรงนี้ก่อนนะ
เฮ้ยเรารอบอสเกิดก่อนเดี๋ยวเราค่อยไป
เอา
ไม่ไม่มันเกิดแล้ว
ทีนี้เราว่าน่าจะเป็นบอสแต่ง RPK เต็ม
ซีดีมาเฮ้ยไม่ใช่
เพราะว่าอะไรเราเหยียบระเบิดแบบ โกรธ
เฮ้ยเพื่อน
ฉัน
ข้างหลังมีคนเพื่อนข้างหลังมีคนเราไปยิงมั้ย
ไม่ไม่ไม่เข้าไฮสิ
ข้างหลังมีคน
รอมันเข้ามาไฮสิ
หามีคน เดี๋ยวโดนอาจจะร้อง
เฮ้ย ตามเรามาตามเรามาตามเรามา
ตามไหนตามนี่ตามเรามานี่
โอ้ข้างในนี้อย่างเยอะเลยมาช่วยกันก่อน
ตามมานี่เพื่อนเดี๋ยวเราพาไปขึ้นบันได
อุ้ย
เสียงเท้าทำไมเยอะจังวะ
บอสยังไม่เกิดนะจะบอกให้บอสยังไม่เกิด
เออว่ะ
ต้องรอเหรอ
เฮ้ยด้านหน้าผม
เฮ้ยใครเปิดประตูอะ
ได้ต้องรอ
ช่วยด้วย บอกว่า
โอ้ย
บอด โอ้
นี่ก็ยิงจังเลย อุ้ยอะไรอะ
โอ้มันยิงผมมันยิงโอ้ยเจ็บเจ็บ
อยู่ไหนวะ
เอ็กซ์ก็18ก็18ระวัง
ตาย
วิ่ง
เฮ้ยบอสเกิด
เฮ้ยน้องเฮ้ยเดี๋ยวเบอร์ 3น้องอย่าเพิ่งรีบเข้าไปครับ
บอสจะเกิดข้างบนนะเพื่อน
อย่าเพิ่ง
โอ้โหระเบิด ไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็นจะเพิ่งสะบด
รอด้วย
เรา
พูดถึง
ใจเย็นก่อน
ไม่ได้ เราขึ้นมาเปิดเซฟเราขึ้นมาเปิดเซฟเราไม่ได้มา
อ๋อโอเคโอเคเออ
อ๋อ
ของ
อ๋อโอเคครับโอเคครับรู้เรื่องครับผม
โอ้ย
เอ้ยเราก็เห็นมีวิ่งขึ้นมาเลย
เดี๋ยวรอพี่เก็บเสร็จก่อน
นายเอาปะเนี่ยเกาะสี่เนี่ยเหลือเนี่ยอุ้ย
โอ้โห ทำไมมันเละเอาแค่กระเป๋าก็พอละ
ไม่ต้องเรียกก็มาเลยนี่หว่า อ๋อไม่ต้องเรียกใช่ไหม อุ้ยกระเป๋าเรายังไม่ได้ค้นเลยนาย
โอ้โห regen ด้วยนะพี่ regen
เออรีเจนเลย
กระเป๋าไม่มีอะไรเลย
โอ้ยของหาย
regen เลยนะวะ เดี๋ยวบอสก็เกิดเดี๋ยวบอสก็เกิด
รับทราบ
มาดิบอท
เอาเกิดเหรอ
มันเกิดจริงดิ ฮะ
กูไม่มีผ้าพันแผล
ต้องรอให้มันเลย30 นาทีก่อนต้องรอให้มันเลย30 นาทีก่อน
แล้วนายมีผ้าพันแผลไหมเนี่ยเราขอหน่อยได้ไหม
ระวังนะระเบิด มีผ้าแผลมีผ้าแผลอย่าเหยียบระเบิด
มี
โอเคโอเคแป๊บนึงเราขอไป
เออ
เรามี
โอ้ย
เปิดห้องก่อน มันจะมีตัวปะวะ
แต่ตอนนี้เราเจ็บหนักเลยเราเจ็บหนัก
โอเคโอเค
เราเจ็บหนักโคตรๆเลย
เราเจ็บ
เนี่ยบอสมันจะเกิดตรงนี้นะบอสมันจะเกิดตรงนี้ รอให้มันเลย30 นาทีก่อนแน่นอนเราจำได้
ดูดิ30 นาทีบอสเกิดเปล่ามาดู
โอ้ย อันนี้ปิดกั้นจริงไหมนี่
3
เกลือจัด
2 1ฮะ ฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ ถ้าไป30 นาทีแล้วเนี่ย
กำลังมาแล้ว เดี๋ยวมันก็มาเพื่อน
บอสกำลังมาบอส
เกลือเลย
มันกำลังเติมชีวิตมันอยู่เราบอกแค่นี้แหละระเบิดเพียบ
เดินทับ อาพีเคเคย
เฮ้ยมีคนมีคน
พูดก่อน โอ้ยเครื่องแรก
ตัวเต็มเลยตัวเต็มเลยนาย
คือเครื่องจะแรกนี่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
อุ้ยเราตกเราตก หายไปไหนวะตัวหนึ่งระวังนะ
คือสาม ระวัง
ระวังระวังนายนายระวังสิ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ตายตายนายอย่าสะบดนายไม่ต้องสะบด
ดีเจนอีกแล้วเพื่อน
อีกตัวหนึ่งข้างล่าง
ตายหมดตายหมดตายหมด
อีกตัวหนึ่งข้างล่าง
เดี๋ยวผมรู้เอง
เราตายแล้ว
เดี๋ยวผมไป
เก็บของให้ด้วยนะ
ไหน
ได้ได้เราเดี๋ยวเราเก็บให้ ข้างล่างข้างล่าง
ไปชักไฟไม่รู้
จะปาไฟ
อุ้ย
ชักไฟ
อุ้ยปาเข้าหน้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอกแล้ว
ไม่ไอ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหว่าแล้ว
เวงแล้ว อย่าเนียซ้ำนะมึง
มัน
มันวิ่งขึ้นมาแล้วเอ้ามันโดนระเบิดไฟตัวเอง
เอา
มันปาอัดแบบโดนหน้าแบบโอ้โหโดนแฟดอีกโอ้ my god สู้ๆมันหนีไปแล้ว
มันวิ่งหนีมันวิ่งหนี
ตามมันไปตามมันไปตามมันไป
เดี๋ยวนึงชุบก่อนชุบก่อน
ตามมันไปเฮ้ยเราว่าเล่นด่านธรรมดาดีกว่าด่านปิดกั้นแม่งบอสไม่เกิดเลย
เอาเดี๋ยวมันก็เกิดมันสุ่ม
อย่าเพิ่งไปนะผมไม่มียาแก้ปวด
เฮ้ย ในตัวผมมันมียาแก้ปวดหลายอันเลย
ตายไหมเนี่ย
มันไม่ตายโอ้โห มือสั่น กระสุนก็หมด
ในตัวผม มียาพาราเต็มเลย
ยาพาราโอ้โห
เดินลงไปเดินลงไป
เจอแล้วศพอยู่นี่
แล้วในตัวผมมีระเบิดเต็มเลย
โอ้โห นี่ไงเจอศพแล้วนอนตายอยู่อะเดี๋ยวกันมา ขอค้นยาแก้ปวดหน่อยผมไม่มียาแก้ปวด
บอดปะวะน่ะน่าจะบอด
ยาแก้
โอ้ my god ยาแก้ปวดอยู่ไหนเนี่ย
หลีกเหลืองอ่ะเก็บของมาให้ด้วยนะ
มันเป็นฟิต
ได้เลย
เค
เก็บมาให้หมดเลยนะเพื่อน
สวย
โอ้โหแต่ละเซต
ใช้อยู่
ปิดกั้นจริงไหมนี่
ออกเพื่อนเก็บมา
ยาแก้ปวด ปิดกั้น
ก็กระเป๋าแค่นั้นแหละ
กระสุน โอ้ยาแก้ปวดลืมจริง
ลีเจนมาเล่นกันอย่างนี้นี่เอง
ใช่ใช่เลย
โว้ย
เฮ้ยใจเย็น เราว่าเรา
ลีเจนสายติ่มนี่หว่า
<laughs> เอ้ยใจเย็นนาย มันก็ต้องกลัวตุยเป็นธรรมดา
บอลมันรู้เยอะไปหมดเลย
ครับผม
ตัวก็ออกได้
อ๋อ
เฮ้ยเพื่อนเราว่าเล่นดันทีวีไหมเพื่อนทีวี
ได้เลยเพื่อน
แมปทีวีมันดีนะเพื่อน เมื่อวานนี้เราเจ
ปิดกั้นปิดกั้น
อคนใส่เซต5มาแล้วมันก็โดนเหี้ยยิงตายไม่รู้เพื่อน
โอ้โหโอเคโอเคเพื่อน
แล้วเพื่อนมันก็วิ่ง
ขอซื้อยา
มาเจอเราพอดีแม่งเรากำลัง เดินหนีเลยแม่งมันยิงขาเรานะเพื่อนมันเอาโฟหกของมายิงเราก็ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้โห
มันก็เซต5คือกันด้วย
นายเราจะขอเตือนนายเป็นครั้งสุดท้ายว่าให้นายหยุดพูดคำหยาบไม่งั้นเราจะออกตี้เดี๋ยวนี้เรากำลัง live stream live stream มันพูดคำหยาบไม่ได้ นายเข้าใจไหม
น้อยๆดู
ฮัลโหล นายเข้าใจไหม
ฮัลโหลเพื่อน
N S
เข้าใจเพื่อน stream อยู่เหรอเพื่อน
ครับ
โอเคแล้วชื่อช่องเพื่อนชื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรา
ชื่อพี่ ManCOB1 ครับแมนคอปวันเขียนว่า MANCOB1 แค่นี้แหละเจอแล้วครับ
เออครับผมใช่ครับ
ช่องพี่แมนเนี่ยโคตรดีให้
โอ้โห
โอ้ย
ความรู้แบบ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
แบบซีซั่นใหม่มีอะไรบ้างเนี่ย
ก็แค่รายงานข่าวฮะผมเป็นหน้าที่รายงานข่าวเฉย
เดี๋ยว
เราไลฟ์สดใน TikTok อะนาย
พี่รู้ไหมแล้วโอเค
M S N S 1